สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูนนักบาสนะครับ ตามที่น้องๆขอมาเลยนะครับ นักบาสเก็ตบอลนะครับ อันดับแรกก็ วาดหน้าเป็นตัว ยู นะครับ แล้วก็ ทรงผม เอาแบบ หัวยุ่งๆนิดนึง แล้วก็ตานะครับ แล้วก็ตา แล้วก็คิ้วนะครับ คิ้วหนาด้วย จมูกนะครับ แล้วก็ปาก ต่อมาก็ แขนนะครับ มือ ถือลูกบาสนะครับ วาดเป็นกลมๆนะครับ ถ้าไม่กลมก็ เราก็จะได้ลูกบาสเบี้ยวๆนะครับ อย่างเช่นที่วาดอยู่ เสร็จแล้วนักบาส นักบาสว่ะ นักบาสนะครับ ก็จะใส่เสื้อกล้ามนะครับ แล้วก็กางเกง กางเกงบาสก็จะเป็นกางเกงตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ขา นักบาสก็จะใส่ รองเท้าคู่ใหญ่ๆ เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ มีเชือกมัดด้วย เป็นรองเท้าที่หุ้มข้อด้วยนะครับ เพราะว่าป้องกันข้อเท้าพลิกนะครับ เป็นกีฬาที่เสี่ยงต่อการข้อเท้าพลิกมากๆ เอาละ ต่อไปก็เบอร์เสื้อนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขลงไป ชอบเลขอะไรก็ใส่นะครับ ส่วนตัวพี่ก็ชอบเลขสิบนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปวาดการ์ตูนนักบาสนะครับ แบบง่ายๆ น้องๆลองเอาไปหัดวาดตามดูนะครับ แล้วก็สามารถพลิกแพลงท่าทางต่างๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อ่ะ จะรีบยกไปไหนล่ะ ยังไม่ปิดคลิปเลย